กับผมนักเรียนร้อยเกียรติคุณวันชาติ ชั้นปีที่3ตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา1เลขที่22ครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนร้อยพัชรนกิจมาลีชั้นปีที่3ตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา1เลขที่23ครับ
ผมนักเรียนนายร้อยนายเอกธรรมนีชั้นปีที่3ตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา1เลขที่26ครับ
ใช้กำลังบังคับให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศสู่การค้าโลก นำมาซึ่งยุคสมัยแห่งการพัฒนาอย่างรวดเร็วในการค้าระหว่างประเทศและการทำให้เป็นตะวันตก ไม่นานรัฐบาลโชกุนเผชิญกับความเป็นปรปักษ์ภายในประเทศ ซึ่งปรากฏเป็นรูปธรรมจากขบวนการซนโนโจอิ จักรพรรดิโคเมก็เห็นด้วย และทรงเริ่มแสดงบทบาทในกิจการของรัฐอันเป็นการทำลายธรรมเนียมของจักรพรรดิมาหลายศตวรรษ ราชโองการของจักรพรรดิเองก็จุดประกายการโจมตีรัฐบาลโชกุนแล้วก็ชาวต่างชาติในญี่ปุ่นขึ้นมา กรณีที่โด่งดังที่สุดก็คือการเสียชีวิตของพ่อค้าชาวอังกฤษที่ชื่อชาลเลน็อกซ์ ริชาร์ดสัน ต่างชาติตอบแทนการกระทำเหล่านี้สำเร็จด้วยการตอบโต้ด้วยอาวุธ เช่น ยิงถล่มคาโงชิมะของอังกฤษ ยิงถล่มชิโมโนเซกิโดยกองเรือนานาชาติเวลาเดียวกัน กำลังพลของแคว้นโซซูพร้อมด้วยโรนินก่อกบฏฮามากุริ แล้วก็ยึดพระนครเกียวโตอันเป็นที่ตั้งของราชสำนัก แต่ก็ถูกกำลังรัฐบาลโชกุนภายใต้การนำของโทกุงาวะโยชิโนบุ รัฐบาลโชกุนออกคำสั่งเพิ่มให้มีการรบนอกประเทศเพื่อลงโทษแคว้นโซซู แล้วก็ได้รับการยอมอ่อนน้อมของโซซูโดยปราศจากการรบอย่างจริงจัง
เปิดฉากวันที่ 27 มกราคม ค.ศ. 1868 กำลังฝ่ายรัฐบาลโชกุนโจมตีกำลังของโชชูและซัตสึมะโดยปะทะใกล้โทบะและฟุกุชิมะ ทางเข้าทิศใต้ของเกาะเกียวโต บางส่วนของกำลังฝ่ายรัฐบาลโชกุนจำนวน 15,000 นายได้รับ ฝึกโดยที่ปรึกษาทางทหารชาวฝรั่งเศส แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นกำลังซามูไรสมัยกลางในกำลังซามูไรนั้นยังมี ชิเซ็งงุมิด้วย ขณะเดียวกัน กำลังโชชูและซัตสึมะ เป็นจำนวนน้อยกว่าถึง 3-1 แต่มีกองทัพทันสมัยโดยมีฮาวิตเซอร์ อาร์มาดลอง ปืนเล็กยาวมินิ และปืนแกตลิง หนังเริ่มต้นโดยไม่รู้ผลแพ้ชนะในวันที่สองมีการส่งธงจักรพรรดิให้ฝ่ายทหารฝ่ายป้องกัน และพระญาติของจักรพรรดิ นิโนะมิยะ โยชิอากิได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหาร ทำให้กองทัพนั้นเป็นกองทัพจักรพรรดิ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ โทกุงาวะโยชิโนบุ ซึ่งชัดเจนว่าอึดอัดกับพระบรมราชานุญาตที่จักรพรรดิ พระราชทานเหตุการกระทำของซัตสึมะและโชชูหนีออกจากโอซากะบนเรือไฮโยมารุไปเอโดะ กำลังรัฐบาลโชกุนที่เสียขวัญจากการหนีของโชกุนและการหักหลังของโยโดะถอย ทำให้การประจันหน้าที่โทบะฟุชิมิเป็นชัยของฝ่ายจักรพรรดิ แม้มักถือว่าฝ่ายรัฐบาลโชกุนพ่ายชนะ ไม่ช้าปราสาทโอซากะถูกล้อมในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ หรือวันที่ 1 มกราคม ทางประตูตะวันตก นำให้ยุทธการที่โทบะฟุชิมิสิ้นสุด ขณะเดียวกันในวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 1868 เกิดยุทธนาวีที่ อาวะระหว่างรัฐบาลโชกุนและกองทัพเรือซัตสึมะบางส่วน นับเป็นยุทธนาการระหว่างกองทัพเรือสมัยใหม่ ทัพสองทัพครั้งที่สองของประเทศญี่ปุ่น ยุทธนาวีขนาดเล็กดังกล่าวยุติลงโดยรัฐบาลโชกุนเป็นฝ่ายชนะ
เอโดะยอมจำนน ไซโง ทากาโมรินำทัพจักรพรรดิคว้าชัยไปทางเหนือและทางตะวันออกทั่วประเทศญี่ปุ่น โดยชนะที่ยุทธการโคซู คัตสึมุนะ สุดท้ายเข้าล้อมเอโดะในเดือนพฤษภาคม ค.ศ. 1868 นำไปสู่ความปราชัยอย่างไม่มีเงื่อนไข หลังคัตสึ คาอิชูรัฐมนตรีสงครามของโชกุนเจรจาการยอมจำนน บางกลุ่มต่อต้านต่อไปหลังการยอมจำนนนี้ แต่แพ้ในยุทธการที่อูเอโนะในวันที่ 4 กรกฎาคม ค.ศ. 1868 ขณะเดียวกันผู้นำกองทัพเรือของโชกุน เอโนโมโตะ ทาเคกิปฏิเสธยอมจำนนเรือทั้งหมดของเขา เขาส่งเรือให้เพียงสี่ลำ ซึ่งในนั้นมีฟูจิซัง แต่เขาหลบหนีขึ้นเหนือไปพร้อมกับกองทัพเรือโชกุนที่เหลือ เรือรบไอน้ำแปดลำ และทหารเรือจำนวน 2,000 นาย ฐานทัพฮอกไกโดหลังปราชัยบนเกาะฮอนซู เอโนะโมโตะ ทาเคอากิหนีไปฮอกไกโดพร้อมด้วยกองทัพเรือที่เหลืออยู่และที่ปรึกษาการทหารชาวฝรั่งเศสอีกจำนวนหนึ่ง พวกเขาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยมีวัตถุประสงค์สถาปนารัฐชาติอิสระขึ้นบนเกาะ เพื่ออุทิศให้การพัฒนาเกาะฮอกไกโด สาธารณรัฐเอโดะตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในฤดูหนาว พวกเขาเสริมการป้องกันบริเวณมหาสมุทรทางใต้ของฮาโกดาเตะ โดยมีป้อมปราการโรเรียวคาคุอยู่ตรงกลาง มีการจัดระเบียบกำลังภายใต้การบังคับบัญชาการร่วมของญี่ปุ่นฝรั่งเศส โดยมีโอโตริ เคซุกะเป็นผู้บัญชาการทหาร และร้อยเอก ชูล บรูเน่ ชาวฝรั่งเศส เป็นรองผู้บัญชาการและแบ่งกำลังพลออกเป็นสี่กองพล แต่ละกองพลน้อยมีนายทหารประทวนชาวฝรั่งเศสเป็นผู้นำบังคับบัญชา อาเธอร์ ฟอร์ตัง ฌอง มาแลง อังเดร กาเซเนิฟ ฟรองซัว บุฟฟิเย และแบ่งกำลังย่อยออกเป็น 8 กึ่งกองพลน้อย หรือเรียกว่าฮาล์ฟบริเกดที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของญี่ปุ่น
การพ่ายแพ้ครั้งสุดท้ายและการยอมจำนน กองทัพเรือจักรวรรดิถึงท่ามิยาโกะเมื่อวันที่ 20 มีนาคม แต่กบฏเอโซะคาดหมายการมาของเรือฝ่ายจักรพรรดิแล้วก็จัดระเบียบแผนที่บ้าบิ่นมากในการยึดเคโซสึ มีการส่งเรือรบ3ลำสำหรับโจมตี โดยมีผู้บังคับบัญชาก็คือชินเซงุมิ ที่ชื่อว่าฮิจิคาตะโทชิโซเป็นผู้นำ เรียกว่ายุทธนาวีที่อ่าวมิยาโกะ ยุทธนาวียุติลงด้วยความล้มเหลวของฝ่ายโทกุงาวะ ไม่นานกำลังฝ่ายจักรพรรดิรวบรวมการควบคุมบนแผ่นดินใหญ่ญี่ปุ่น ในเดือนเมษายน 1869 ส่งกองเรือและก็ทหารราบ 7,000 นายไปที่เอโซะ เริ่มต้นยุทธการที่ฮาโกดาเตะ กำลังฝ่ายจักรพรรดิคืบหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วก็ชนะยุทธการทางเรือที่อ่าวฮาโกดาเตะ เป็นยุทธนาวีทางเรือขนาดใหญ่ครั้งแรกของประเทศญี่ปุ่น ระหว่างกองทัพเรือสมัยใหม่ ขณะที่ป้อมเกียวโกะ และก็ป้อมเรียวกะคุถูกทหารที่เหลือ 800 นายล้อม เมื่อเห็นสถานการณ์เข้าตาจน ที่ปรึกษาชาวฝรั่งเศสก็หลบหนี ไปประจำอยู่ในอ่าวฮาโกดาเตะ